สวัสดีค่ะ เฮ้ย วันนี้ นี้เราจะมาเล่น Tower of Hell กันดีกว่า สาเหตุที่มาเล่น ก็เพราะว่า สูไม่อยู่ไหน ไม่มีไม้ดี อ่ะ กดเข้าไป ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว อ๋อ กดเข้าสองครั้ง ตกใจตอนแรกก็นึกว่ายังไม่ได้กด โอ้ มาถึงก็มีคนซื้อเวลาบวกซะแล้ว เราไม่ได้เล่นนานมากเลยทุกคน ปกติเราจะเล่นใน iPad โอ้โห โอ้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 สู ว้าว โอเค ดันเข้าไป สีม่วงสักที เอ๊ะ โอ้โห ด่านนี้อีกอะ ทุกคน เราเคยมีมหกรรม กับด่านนี้มาแล้ว ทุกคน จำได้อยู่ใช่ไหม <laughs> คลิปติ๊ก โอ้ย โอ้ย อย่ายุ่ง อย่าล่วงนะจ๊ะ โอเค เรามีมหกรรมอยู่ เราจำได้ จำได้เลยตอนนั้นน่ะ คลิปที่แล้ว ทุกคนเราไม่ได้ลงมากี่เดือนแล้ว คลิปนั้น คลิป ตอนนี้น้องเรากำลังดูซีรีส์อยู่ เราก็ชวนน้องมาแต่น้องเราไม่เล่น เสียงเราเบาไปเราอาจจะขยายเสียง นะจ๊ะ นะทุกคนนะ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  ฮึบ นี่ด่านอะไรเนี่ย ฮึบ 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 โอเค อ่ะ เอา เล่นไปเล่นมาถึงซะแล้ว ทุกคนเรางง ทุกคน คนอื่นยังถึงข้างล่างอยู่เลย อ่ะ ตั้งได้ใช่ไหม ทุกคนอาจจะไม่เห็นทุกอย่างเพราะเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ ไม่งั้นทุกคนก็ต้องย้ายมาได้เลย อ่ะ อ่ะ โอ้แล้วเราจะเล่นยังไงฮะเนี่ย เล่นไม่ได้ไง <laughs> ก็เลยต้องย้ายไปยี่เลย อุ้ย อ่ะเหลืออีก13วิให้เห็นนาทีก็ยังดี เราได้มา100ซะแล้วว่าทุกคนเรายังไม่ได้ถึงหน่อยรู้ ว้าว ถ้าเสียงเราเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยอย่าเราไปตัดต่อ ให้อ๋อ ตัด ตัดต่อให้เสียงมันเพิ่มนะทุกคน ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ อุ้ยเกือบล่วงแล้วไง เราจะพูดเบาแต่ไม่ได้ดังมาก หนึ่งในน้องเราก็ไม่ได้เล่นด้วยเข้าใจไหมทุกคน ทุกคนก็ควรเข้าใจเรา โอ้โห ด่านนี้เรารอดเสมอเลย ใครบอกไม่รอดนะ เราจะเถียง ยิบ เอ๋ย อุ้ยตกใจนึกว่าไม่รอดเสียแล้ว ใช่ไหมเราสามารถเป็นสายลับได้ <laughs> เอ้า เอ้ย เดี๋ยว ทุกคนเห็นใช่ไหม ตะกี้มันยังไม่ได้โดน แต่เราล่วง อ๋อ ตะกี้เราโดดเราล่วง แต่เราไม่ได้โดน แต่เราตาย ฮึบ นี่ ฮึบ โอเค ฮึบ เอ้า เอาใหม่ ไม่เป็นไร มันมีคนกระโดดไปถึงสีม่วงอ่อนแล้วทุกคน เราอยู่สีชมพูอยู่เลย สีชมพูเรายังเอาไม่รอดเลยทุกคน คนบางคนก็สามารถบินลอยได้ ใน tower เฉยเลย เราก็ไม่เข้าใจ ทุกคน ตื่นเต้นมากเลยตรงๆ ชึบ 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 โอเค ทีนี้เราต้องกระโดดปะวะ โดด โดด เพื่อนโดดมาเลย เพื่อนโดดมาเลย โดดมา ชึบ ไอ้ตรงนี้ไงที่เราล่วง โดดไปใหม่ได้ ไอ้บล็อกเล็กๆก็เราถนัด แต่ไอ้บล็อกใหญ่อะร่วงตลอด ไม่เข้าใจเหมือนกัน เส้นถี่มากทุกคน ถึงแล้วอุ๊ยตกใจนึกว่าร่วง โอ้ยเส้นถี่มากเลยตะเกีย ทุกคนเห็นปะตะเกียเส้นอย่างถี่อ่ะ ไม่ไว้ใจด่านนี้เลย ไอ้สไลด์ลื่นมานี่คือแบบไม่ไว้ใจ โอ้โห ตายปะเนี่ย งานนี้แพ้แน่นอน ฮึบโอ้ย เห็นไหมอุ้ยเราไม่ตาย ฮึบโอเค ฮึบโอเค ทุกคนเราผ่านสีเขียวไม่ได้ เราผ่านสีเขียวไม่ได้ โอ้ย ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้มา44เหรียญ เอ้ย เอ้ย ทุกคน มานั่งนี่เลย ย้ายมานั่งนี่
อะไร
ย้ายมานั่งนี่ ย้ายมาถ้าจะเล่น
ไม่เล่นแล้ว ออกแล้ว
เดี๋ยวจะดูนะ เดี๋ยวจะดู ทุกคนเห็นชื่อไหมเดี๋ยวแอดิชา
เนวหนูไม่ลองใส่กางเกงตัวใหม่มันนิ่มมากเลยนะ มันไม่แข็งนะ มัดยังซื้อมาให้หนูตัวนิ่มมาก
มานั่งนี่
ไม่เล่นแล้วออกแล้ว
เลย มันนิ่มเหมือนกางเกงวอร์มนั้นเลยอ่ะ มันเป็นกางเกงยืด
โอเค เดี๋ยวเราจะไป เอาเสียงตุ๊ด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 มา ปิดเสียงอย่างอื่นไปซะ แล้วเราจะเปิดเสียงน้องเราที่น้องเราขำให้ฟัง ทุกคนเรามีรูปหลุด ทุกคนเรามีรูปหลุดเพื่อนเราด้วย มีอย่างเยอะเลยแบบเยอะมาก อุ้ยมีคนถึงแล้วว่า สีเขียวมันผ่านไงวะ เว้ย ตกใจหมดเลย มีคนผ่านไปเลยว่า ทุกคน ตั้งนานแล้วเพิ่งถึง4เอ้า ไม่น่าประมาทเลย เราไม่ประมาท ถ้าเราไม่ประมาทมันจะคือสิ่งที่ดีที่สุดเข้าใจปะทุกคน ถ้าเราประมาทนี่แหละคือคนที่จะ ตามมา เอ้า รูกระปี๊ด รูกระปี๊ดหนึ่งอะร่วง ดีมาก ดีมาก ดีจริงๆ เอ้า นางนี่นี่ เอ๊ะเดี๋ยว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 ไอ้เสื้อชมพูใครวะ เดี๋ยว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 ทุกคน ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่อ่ะทุกคนน้องเราโกหก เดี๋ยวดูก่อน ว่าถ้ามันเป็นเพื่อนเราอ๋อเปิดกระเป๋าเฉย แหม
อะไร
ไม่ต้องมาทำเป็นยิ้มแห้ง
เพิ่งวาดรูปเสร็จพี่เนลเป็นอะไร
ไหนรูปเอาหลักฐานมาโชว์สิ
ได้ นี่ไง
อันนั้นมันนานแล้ว
นานแล้วอะไรเพิ่งวาด
ทุกคนน้องเราโกหกได้เก่งมาก น้องเราชื่อนันนิชาศรีสุวรรณมีเฟซปลอมชื่อว่าโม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  นันหาวดูในเฟซนะ น้องเราอยู่ป.3 ตอนนี้ น้องเราอยู่นี่น้องเราอยู่ป.3 แต่ในเฟซเขียนว่าม.3 ม.นะไม่ใช่ป.นะทุกคน เอ้ย เกมดีมีคุณภาพ เนี่ย
อะไรเป็นอะไรอีก
ดูสิ เห็นไหม
อะไรเป็นอะไรพี่เนลเป็นอะไร
หยุด แกหยุด หยุด
อะไรพี่เนลเป็นอะไร
เสื้อชมพูหยุดสิ พิมพ์เลย สื่อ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  โอ้ยไม่ไหว ขี้เกียจพิมพ์แล้วแค่นั้นแหละ
อะไร
<laughs> ทุกคน
อะไร
น้องเราโกหกอะแล้วเรา อ่ะคราวนี้น้องขี้โกหกยกมือขึ้น เรามีน้องขี้โก ว้าว หกมาก ใครโกหกขอให้ตกนรกอะเพราะว่าเราไม่เคย ว้าวลูกแม่ อย่ามานะจ๊ะ ข้าไม่ใช่ ของเจ้า โอ้ยโอ้โหมันต้องรีบไปอย่างนี้นี่เอง ทุกคนมันช้า ดีอย่างน้อยก็ไม่ได้เร็ว ถ้าเร็วแล้วเราไปไม่ค่อยทัน <laughs> ชอบร่วงกันระดับแรก ขึ้นบันไดเรายังเอาไม่รอดเลยทุกคน นิชา
อะไร โอ้ย
แกมาเล่นโรบอกเป็นเพื่อนพี่เลย
ไม่ ไม่เล่น
ได้ อย่าให้ฉันต้องเตะแก
เตะเลย
ได้แกหาเรื่องเนี้ย ขอให้ฉันผ่านด่านนี้ก่อน จะไปเตะแกให้ อุ้ยตกจินกูจะถึงซะแล้ว ถ้าถึงเราขอยอมตาย
อะไรจะนั่งเฉยๆจะนั่งตรงนี้เฉยๆอะไร
เอ๊ะ โอ้โห iPad ไม่เนียนนะจ๊ะน้องจ๋า
เล่น Tower Mystery อยู่
อ่ะ น้องเราโกหกได้แสบมาก อุ้ย น่าเสียว
ทุกคนอยากให้เห็นหลังกล้องมากเลยและแก ทั้งขวดยาหม่อง ขวดกาว ขวดอะไรก็ไม่รู้ ขวดกาว อะไร มาทำไม
เอามาตั้งกล้อง
เรื่องอะไร มีใครแกล้งเปล่า
ก็อัดคลิป
ไม่ใช่
ว้าวนึกว่าหลวง
เฮ้ย
อุ๊ย โอเค
หรือว่าจะเดินต่อไป
โอ้ยหุย คือคุณไม่ต้องถามว่าเราเป็นไร
แน่นอนมิสเตอรี่โห หัวนอนแล้วอะ
เออ ทุกคน
เราอยู่ที่ทางช้างเผือก หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะย้ายไป Tower of Mystery กัน
เอ้า
Tower อะไรดี อยากเล่น Blox Fruits แต่เล่นไม่เป็น มาฝึกเล่นด้วยกันนะ น้องเราสร้างซะละ อันนี้เราก็จะมาเล่นแบบกระโดดกัน เข้าใจไหมทุกคน
อ้าว เข้า Tower Mystery แล้ว
อ่ะฮะ กำลังรอตะแกะ ฮะ อ๋อ ตกใจนึกว่า Tower of Hell ทุกคน
พี่เดนเพื่อนน้องสร้าง Tower of Hell
Tower of Hell มันใช้100 Robux
ก็ใช่ไง
เอาตรงๆ เอาตรงๆปะไอ้นี่
นี่ก็ นี่ของพี่
อือหือ
อะไร
พี่จะพูดยังไงดี
ไม่ได้คุยกับเราใช่ไหมล่ะ
<laughs> ไม่ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรวะ จะเล่าเรื่องอะไรวะ ลืมเลย ใครเก่งบอก ไหนบอกมาซิว่าใครเก่งบ้าง ใครเก่ง Tower อันนี้บ้าง เราไม่ได้เก่งเลยทุกคนเข้าใจปะ
ใช่เราสองคนไม่ได้เก่งเลย
เราไม่ได้เก่งจริงๆ
คนไม่ได้เก่งเลย คนไม่ได้เก่งเลยจากสีฟ้ากลายเป็นสีขาวแล้วเนี่ยเป็นสีขาวแล้ว ถ้าเราตกหลุมตายคลิปพี่เนว
เฮ้ยอย่าคลิปพี่ไม่เกี่ยว
งั้นฉันอัดคลิปไง
เออแล้วแต่ ไม่ได้ถามด้วย วิดันใหม่หรอ ไม่ได้เล่นนาน ทุกคนไม่ต้องถามเพราะเราไม่ได้เล่นนานมาก
ใช่ไงด่านใหม่เขาบอกว่าเอาเข้ามา20ด่าน
20หรือ2ด่าน อุ้ยติดหัวติดหัว นี่ไงมีแต่ด่านใหม่เนี่ย
หยุด หรือว่าจะเดินเอาแล้วด่านแรกไม่ใช่ด่านใหม่
ไม่ใช่
ก็ใช่ไงด่านแรกไม่ใช่ด่านใหม่ ปวดฉี่
เอ้า
ฝากเล่นให้หน่อย
เล่นอยู่ เอ๋ย ใครบอกว่าเราเก่งไม่มี ไม่มี <laughs> ทุกคน EXP เราคือเจริญมาก อยากซื้อบวกเวลา ใครบอกว่าเรา ว้าว <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้ นี่ต่อยกันไหม ตายแล้วน้องฉัน เอ้ย ไม่ใช่ฉันดิ โอ้ย อีกแล้วว่ามันน่าโมโหอย่างเงี้ยแหละ ทุกคน เอฟเฟกต์อันนี้คือเราซื้อมานะ นี่นะ ซื้อกด shop ปุ๊บ แล้วไปกดตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ กดตรงนี้ ตรงกล่องนะ กล่อง เห็นไหมมันก็จะมีทั้งหมดเลย ทุกคนอาจจะไม่ได้เก่ง เห็นกล่องสีม่วง อ่ะ เห็นกล่องเนี้ย เราก็กดมาเลย แล้วก็เรามาสุ่ม
แล้วสรุปวันนี้กินอะไรนี่
แล้วก็ได้ทางสีขาวมา นี่นะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ นิชาดูอีกพี่ดูประสบการณ์พี่ดิ
โอ้โหเหมือนน้องไม่เคยเป็นเลย
ถ้ามันถึง100แล้วมันร่วง คือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดที่เคยเล่น
ใช่ไงน้องเคยเป็น
หมายถึงฉันไม่ได้หมายถึงแก โอเค เอ้ย
มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
แกไม่เอารหัสหลักมาเล่น แกเอารหัสรองมาเล่น
อือฮึ
ฉันถาม ว่าทำไมไม่เอารหัสหลักมาเล่น
ชินกับ iPad
อ๋อ
มากกว่า
คืออันนี้คือ รหัสรองฉันกลายเป็นรหัสหลักนิชาไปแล้ว เอาตรงๆว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ถ่าย
ใช้ iPad
ใช่ เพราะว่า ไอ้นี่ โทรศัพท์ไฟล์เต็มแบบไม่รู้ มันคือมันโหลดไอ้นี้ไม่ได้ไง โหลดปุ๊บ มันก็ต้องลบไอ้นี่ใหม่ เอ้า ชิปล็อกไม่ช่วยอะไรเลย ตกใจหมดเลย เนาะ <laughs> ป่านนี้น้องเราขึ้นบันไดไม่ได้ อ่ะตะกี้ฉันเกือบพูดว่ารูทแล้วไหมล่ะ รูทของ
เอาล่วงเหรอ
เออ แกโอ้ยคอม แหลก
เอาล่าสุดโทษคอมแล้วหนึ่ง
ก็คอมมันแหลกมากเลยตะกี้ เนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็น
ฉันไม่ได้ถามแก
เออ ดี
แต่เรียนหาว่าน้องจะมันก็เลยใช้เงินแค่ปัญหา พี่ไม่ใช่มาสิ ฮึบ ฮึบเอ้ย ไม่เกิดอะไรขึ้น น้องเอาประสบการณ์70แล้วทุกคน70ปุ๊บปะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันหาซื้อนี้บ้างนะ อยากจะได้มีลายสวยๆอ๋อ ตอนแรกก็กดเดินไม่ได้ แล้วพอมาหันมาดูในคีย์บอร์ดกด E
ด้วยสีม่วง
นี่ไง ไอ้แกไม่ใช้ของแร่ ของแร่ฉันสุ่มมาได้ไม่ใช้ ใช้อะไร ใช้สีม่วง โอ้โห เกลียดด่านนี้
เกลียดเรื่องอะไร
ทุกคน
ต้องมาอัดใหม่
ไม่ได้อัดไหม
ไหนอะของแรกแกถ้าจะของเรานี่
ฉันได้อันนี้มา ฉันได้อันนี้ ออกแมป เออเล่น ฉันเลเวล18เอาทุกคน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอเค ใครบอกว่าเราเก่งยกมือสิ
เอากินแบบนี้มาก
เออ เกลียดเหมือนกันนั่น
มันขึ้นยาก
โอ้ยผ่านเฉยเลย ไอ้ตรงเนี้ยแหละ คือปัญหาชีวิต แต่ฉันผ่านมาได้ไงก็ไม่รู้
เฮ้ย
อุ้ยตกใจหมดนี่นี่
ขึ้นได้ไงงงนะนี่พอดีแบบเทปเกิน
โอ้โห ฉันโคตรเกลียดด่านส้มอย่างแรกเลย ที่ฉันเกลียด ฉันไม่ได้เกลียดตรงนี้นะ นี่สิ่งที่ฉันเกลียด มันมาเยือน อุ้ยผ่านมาได้ไงอะเนวเก่งมากเลย
ชมตัวเองแล้วหนึ่ง
ฉันไม่ได้ชมแกชมตัวเอง เอ้ย ไม่เล่นแล้วได้ไหมไอ้ด่านส้มมาเจอด่านเกลียดมาตั้ง2ด่าน ด่านข้างบนสุด โอ้ยังง่ายเลย ด่านแรกมันยังเอาไม่รอดเลย
รอดได้ไง เก่งมาก
มีคนหลงตัวเองแล้วหนึ่งทุกคน อะไรเกิดอะไรขึ้น ตาย เสร็จแขนลงมาถึงนี่เลย
ไม่เอาแล้วออกไป เปลี่ยนแบบค่ะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ไหว ฉันไปเปลี่ยนเป็นสีม่วงเหมือนกันได้ไงวะ
เปลี่ยนแบบค่ะทุกคน ไปค่ะมุย
กล่องใส่อารมณ์คืออะไรวะ อยากรู้ วันนี้ก็พอแค่นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด
เอ้า
Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย